แนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความระแวดระวัง เมื่อมีรายงานข่าวลับจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า ฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มเคลื่อนไหวในรูปแบบที่ไม่ปกติ โดยเฉพาะการส่งหน่วยรบพิเศษหมวกแดง ซึ่งถือเป็นหน่วยรบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของกองทัพกัมพูชา เข้ามาประจำการใกล้แนวชายแดนไทยในหลายพื้นที่ของจังหวัดเสียมราฐ และอุดมมีชัยติดกับแนวชายแดนไทยด้านศรีสะเกษและสุรินทร์ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงกำลังพลเท่านั้น แต่ยังมีการลำเลียงยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามาในพื้นที่อย่างลับๆ รวมถึงอาวุธทันสมัยที่เชื่อว่าเพิ่งจัดซื้อจากจีนและรัสเซีย ทำให้ฝ่ายไทยต้องเร่งเพิ่มการข่าวและปรับแผนป้องกันอย่างเข้มงวดมากขึ้น แหล่งข่าวเปิดเผยว่าหน่วยหมวกแดงของกัมพูชาที่เข้ามาในครั้งนี้มีจำนวนมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา โดยบางส่วนถูกส่งเข้าไปประจำการในฐานทัพย่อยที่สร้างขึ้นใหม่ตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยได้อย่างชัดเจน จุดที่น่าสนใจคือการก่อสร้างฐานดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และยังมีสิ่งปลูกสร้างถาวรเช่นบังเกอร์และศูนย์สื่อสารที่ทันสมัย แสดงให้เห็นว่ากัมพูชามีแผนระยะยาวในการตรึงกำลังบริเวณนี้ รายงานยังระบุว่าการส่งกำลังหมวกแดงเข้ามาครั้งนี้อาจเป็นการแสดงแสนยานุภาพและกดดันฝ่ายไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุปะทะเล็กน้อยในพื้นที่ทับซ้อนซึ่งยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเขตภูมะเขือและพื้นที่ป่าลึกใกล้ปราสาทพระวิหาร ซึ่งทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าว การส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาแบบนี้ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าฝ่ายกัมพูชาอาจกำลังเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการขนาดใหญ่ หรืออย่างน้อยก็ต้องการส่งสัญญาณถึงฝ่ายไทยว่า พวกเขาพร้อมจะตอบโต้ทันทีหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่เข้ามาในพื้นที่ชายแดนจำนวนมาก แหล่งข่าวทางทหารไทยระบุว่าพบการขนย้ายรถหุ้มเกราะล้อยางรุ่นใหม่หลายคัน รวมถึงระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบพกพา และโดรนลาดตระเวนระยะไกลซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่กัมพูชาเพิ่งได้รับการสนับสนุนจากจีนเมื่อไม่นานมานี้ อาวุธเหล่านี้มีศักยภาพสูงและสามารถใช้ในการสอดแนม ติดตามหรือโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ขณะเดียวกันยังมีรายงานว่ากัมพูชาได้ตั้งศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศแบบใหม่ ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากโดรนและดาวเทียม เพื่อวิเคราะห์ทิศทางการเคลื่อนไหวของทหารไทยได้แบบเรียลไทม์ ฝ่ายความมั่นคงของไทยไม่ได้อยู่นิ่งต่อสถานการณ์ดังกล่าว โดยกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้สั่งเพิ่มการลาดตระเวนร่วมของหน่วยข่าวกรองชายแดน และส่งกำลังทหารจากหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วเข้าประจำการในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพื่อเป็นการป้องปรามและรักษาความมั่นคงในพื้นที่ ขณะเดียวกันมีรายงานว่ากองทัพไทยได้เพิ่มระดับการเตือนภัยในบางพื้นที่ขึ้นสู่ระดับ เตรียมพร้อมสูงสุด เนื่องจากกังวลว่าการเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาอาจไม่ใช่เพียงการฝึกซ้อมหรือการโชว์แสนยานุภาพเท่านั้น แต่มีเบื้องหลังที่ลึกกว่านั้น นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายเชื่อว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในของกัมพูชาเอง หลังจากที่รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของฮุน มาเน็ตลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนต้องการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและกองทัพ โดยการแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทางทหาร รวมถึงใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือสร้างกระแสชาตินิยมในประเทศ เพื่อรักษาอำนาจและความชอบธรรมในการปกครอง ในทางกลับกันนักวิชาการบางคนมองว่าการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอาจเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทย โดยเฉพาะหลังจากรัฐบาลใหม่ของไทยแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตย ไม่ว่าจากประเทศใดก็ตามการตรึงกำลังของไทยในพื้นที่ใกล้ชายแดน รวมถึงการซ้อมรบและการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ในช่วงที่ผ่านมา อาจถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องตอบสนองด้วยการส่งหน่วยหมวกแดงเข้ามาเพื่อถ่วงดุลสถานการณ์ นอกจากกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์แล้ว ยังมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาได้ส่งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเข้ามาสอดแนมในฝั่งไทย โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์และโนนสูง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งกำลังและเสบียงของไทย การปฏิบัติการเหล่านี้ทำให้ฝ่ายไทยต้องเร่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ และสั่งตรวจเข้มการผ่านเข้าออกของประชาชนบริเวณชายแดน ด้านชาวบ้านในพื้นที่ต่างเริ่มรู้สึกกังวลกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะชาวบ้านในอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ใกล้แนวชายแดนมากที่สุด มีรายงานว่าหลายครอบครัวเริ่มย้ายสิ่งของมีค่าหนีออกจากพื้นที่ และบางคนถึงขั้นย้ายไปอยู่กับญาติในจังหวัดอื่นชั่วคราว เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุปะทะเหมือนในอดีต ขณะที่ผู้นำชุมชนต้องคอยประสานกับทหารเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามฝ่ายไทยยังคงยืนยันว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยและการป้องกันชายแดนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีคำสั่งให้ทุกหน่วยปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการยั่วยุหรือการกระทำที่อาจถูกตีความว่าเป็นการรุกราน พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ใช้ช่องทางการทูตและกลไกคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชา GBC ในการแก้ไขปัญหาเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย แต่สิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองคืออาวุธใหม่ที่ฝ่ายกัมพูชานำเข้ามาประจำการตามฐานชายแดน เพราะถือเป็นครั้งแรกที่มีการพบอาวุธระดับนี้ในพื้นที่ ซึ่งรวมถึงปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร จรวดต่อสู้รถถังรุ่นใหม่ และระบบเรดาร์ตรวจจับเคลื่อนที่ ซึ่งล้วนเป็นอาวุธที่มีอานุภาพสูงและสามารถสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายไทยได้อย่างมาก บางแหล่งข่าวระบุว่ามีการขนอาวุธบางส่วนจากท่าเรือสีหนุวิลล์ขึ้นเหนือมาทางรถไฟและรถบรรทุกภายใต้การคุ้มกันของหน่วยพิเศษ แม้รัฐบาลไทยจะพยายามลดกระแสข่าวเพื่อป้องกันความตื่นตระหนกของประชาชน แต่ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดที่ถูกเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ก็แสดงให้เห็นฐานทัพใหม่ของกัมพูชาที่มีขนาดใหญ่และมีรันเวย์ชั่วคราว ซึ่งสามารถใช้รองรับเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางได้ นี่เป็นสัญญาณที่ไม่อาจมองข้าม เพราะบ่งบอกถึงการเตรียมการในระดับยุทธศาสตร์ ในขณะเดียวกันสังคมไทยก็เริ่มตั้งคำถามว่าประเทศควรรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไร บางฝ่ายเสนอให้เพิ่มการซ้อมรบร่วมระหว่างเหล่าทัพ เพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพไทยขณะที่อีกฝ่ายมองว่าควรใช้แนวทางทางการทูตอย่างเต็มที่ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่แน่นอนคือเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนสำคัญให้ทั้งสองประเทศต้องหันกลับมาทบทวนความสัมพันธ์และข้อตกลงที่เคยมีร่วมกัน เพราะหากปล่อยให้ความเข้าใจผิดและการเคลื่อนไหวทางทหารดำเนินต่อไปโดยไม่มีการเจรจา ความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ใต้พรมอาจปะทุขึ้นอีกครั้งเหมือนในอดีต และนั่นจะไม่เป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายเลยแม้แต่น้อย เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เพียงข่าวการเคลื่อนไหวทางทหารทั่วไป แต่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแต่ละประเทศต่างต้องปรับตัวและรักษาผลประโยชน์ของตนเองท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์โลก ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้ภูมิภาคนี้ยังคงเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพต่อไปในอนาคต